ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจัดโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพววันนี้นะครับก็พบกับครูพี่ต้นนะครับวันนี้เป็นเนื้อหาของชีววิทยานะครับอ่ะเรามาดูข้อสอบข้อนี้กัน เขาบอกว่าเขาให้โครงสร้างน้องมาเนาะนะครับแล้วก็ถามว่าพิจารณาจากรูป ข้อใดถูกนะครับอ่ะ เออเหมือนที่เราเคยเรียนกันไปนะครับก็คือว่า N base เนี่ยนะครับ N base เนี่ยเขาแบ่งโครงสร้างเนี่ยออกเป็นสองวงกับหนึ่งวงใช่ไหมครับถ้าสองวงได้แก่ A กับอะไรลูก A กับ G คืออะดีนีนกับกวานีนนะครับแต่ถ้าหนึ่งวงได้แก่ C หรือ U หรือ T ถูกไหมครับแล้วก็ A ต้องคู่กับ T C ต้องคู่กับ G เอ ที พันธะคู่นะลูกแล้วก็ ซี จี พันธะสามนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันเนาะเขาถามโครงสร้างกอไก่ นะครับกอไก่ น้องดูดีๆนะกอไก่เนี่ยกี่วงลูก วงเดียวถูกไหมครับกอไก่วงเดียวแสดงว่าถูกตัดแล้วต้อง C หรือ U หรือ T เพราะฉะนั้นพี่ตัดช้อยข้อสี่ทิ้งลูกอะดีนีนไม่ได้ อะดีนีนต้องโครงสร้างสองวงนะครับอะดีนีนต้องโครงสร้างสองวงนะครับถัดไปโครงสร้างขอไข่กี่วงลูกสองนะอย่างนี้เรียกสองนะเข้าใจไหมอย่างนี้คือสองวงนะครับ สองวงนะเพราะฉะนั้นขอไข่เนี่ยยังไม่ถูกตัดต้อง A หรือ G ถูกไหมครับ A หรือ G พี่เลยตัดช้อยข้อสามทิ้ง C ไม่ได้ โอเคนะครับเพราะ C อยู่ในคำว่าคัดโอเคนะครับ พี่ไม่ดูคอควายเพราะคอควายกวานีนเหมือนกันโอเคนะครับตัดสินกันที่งองูสุดท้ายงองูเนี่ยโครงสร้างวงเดียววงเดียวแสดงว่าถูกคัดแล้วถูกไหมลูกนะครับ ถูกคัดแล้ว ใจร้ายมากตัดไม่ได้เลยนะคะเพราะไทมีนก็ได้ไซโตซีนก็ได้ ถูกไหมครับโครงสร้างวงเดียวหมดใช่ไหมครับทีนี้ถามว่าแล้วน้องจะดูอะไรต่อน้องต้องดูการเข้าคู่ของมันลูก น้องต้องดูการเข้าคู่อันนี้พันธะอะไรครับ พันธะคู่ใช่ไหมครับพันธะคู่พันธะคู่แสดงว่าต้องเกิดเกิดจากพวกอะไรเท่านั้นพวก เอ ที เท่านั้นเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นน้องจะตอบ C ไม่ได้เลยเพราะ C มันต้องพันธะสาม เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นช้อยนี้จึงผิดจึงตอบข้อที่หนึ่งครับ เข้าใจเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นโครงสร้างของ DNA อาร์ เอ็น เอ และองค์ประกอบนะครับน้องก็ทวนไปนะครับเพราะออกข้อสอบบ่อยมากนะครับอ่ะงั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ